คือแกจะให้พี่ลงทุนกับบริษัทเล็กๆของแฟนแกเนี่ยนะ นี่แอร์พี่ลงทุนแต่ละทีเนี่ยหลายร้อยล้านเลยนะ
โหพี่อะ ก็บริษัทเทนเขาตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องเงินอยู่อะ อ่าพี่แพทริกพี่ช่วยเขาหน่อยนะ พี่อย่าลืมสิว่าเทนเขาเป็นถึงน้องเขยในอนาคตพี่เลยนะ
ฮึ แล้วไหนแกบอกแกจะไปกินข้าวกับแม่แฟนแกไงทำไมไม่ไปอีกอะ
ก็นี่ไงหนูกำลังจะไปอยู่นี่ไง
แอร์เฮ้ย
ไวน์ขวดนี้หนูขอนะ
แอร์แอร์มันแพงแอร์แอร์ไวน์ในเซเว่นก็มี
เธอคือแฟนของเทนใช่ไหม
ค่ะ หนูไม่รู้ว่าคุณน้าชอบอะไรบ้างอะค่ะหนูก็เลยเอาไวน์มาจากที่บ้านมาฝากคุณน้าค่ะแล้วก็มีเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆมามอบให้ค่ะ
เธอคงไม่รู้สินะว่าไวน์ของฉันเนี่ยสั่งมาจากต่างประเทศทั้งนั้น ส่วนไวน์ที่เธอเอามาเนี่ยฉันว่ามันธรรมดาไปหน่อยนะ แม่บ้านเอาไวน์ไปเก็บ
แล้วนี่เทนไปไหนล่ะคะ
เทนเหรอ ไปทำงานแล้ว
อ้าว ไม่เห็นเขาบอกอะไรหนูเลยอะค่ะ
ถึงเธอจะรักลูกชายฉันมากแค่ไหน แต่ก็ไม่ควรจะตามติดแบบนี้ ผู้ชายเนี่ยมันต้องมีเวลาส่วนตัวบ้าง อย่าทำตัวเป็นภาระให้มากนัก
หนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ
แล้วบ้านเธอทำอาชีพอะไร
พ่อหนูทำงานบริษัทอะค่ะส่วนคุณแม่ทำงาน ศิลปะที่พิพิธภัณฑ์ค่ะแล้วก็หนูก็มีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง
คงจะเป็นบริษัทเล็กๆสินะ แม่เธอถึงได้ออกไปทำงานด้วย ไม่เหมือนกับฉันเลย อยู่บ้านสบายๆ
คือแม่หนูเขาชอบศิลปะอะค่ะเขาก็เลยเลือกทำในสิ่งที่เขาชอบ
มันก็แปลว่าแม่เธอเนี่ยมีชีวิตที่ไม่ดี และอีกอย่างหนึ่งอะนะ ฉันเนี่ยมีสามีที่ดี ลูกชายที่ดี แล้วในอนาคตอะนะ ลูกชายฉันก็จะได้สืบทอดจากบริษัท เจ ที พี ด้วย ฉันขอพูดตรงๆเลยนะ เธอกับลูกชายของฉันเนี่ย ไม่มีอะไรที่เหมาะสมกันเลย แล้วอย่าคิดนะ ว่าฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ อะไรควรไม่ควรเนี่ย เธอน่าจะรู้อยู่แก่ใจ และอย่าคิดจะมาแต่งงานกับลูกชายฉันเลย
ถ้างั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ ส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ย หนูขอให้เทนเขามาเป็นคนพูดกับหนูตรงๆน่าจะดีกว่าค่ะ
ฮัลโหล มีอะไรเหรอ ฮะ บริษัท เจ ที พี เขาร่วมลงทุนกับเราแล้วเหรอ
ใช่แล้วพรุ่งนี้ฉันชวนเขาไปกินข้าวด้วยนะเขาบอกจะพาน้องสาวไปด้วย
ฉันว่านะน้องสาวท่านประธานเนี่ยต้องมีใจให้ลูกชายเราแน่เลย โอเคค่ะ เทน ลูกต้องเลิกกับแอร์เลยนะแล้วพรุ่งนี้น้องสาวท่านประธานจะมากินข้าวด้วยลูกต้องทำตัวดีๆ
แม่แต่ว่าแอร์เขานิสัยดีจริงๆนะเทนรักแอร์จริงๆนะแม่
รักแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรมันจะร่วมลงทุนสามร้อยล้านกับเราอย่างนั้นเหรอ ลูกชายของแม่เนี่ยเป็นคนที่หล่อที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นต้องใช้ความหล่อให้เกิดประโยชน์สิ
เราเลิกกันเถอะ
เทนเหรอไปทำงานแล้ว แล้วในอนาคตนะลูกชายฉันก็จะได้สืบทอดจากบริษัท เจ ที พี ด้วยเธอกับลูกชายของฉันเนี่ยไม่มีอะไรที่เหมาะสมกันเลยแล้วอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ อะไรควรไม่ควรเธอน่าจะรู้อยู่แก่ใจ
แกอยู่ไหนเนี่ย เรื่องลงทุนให้บริษัทแฟนแกเนี่ยฉันจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ เห็นเทนบอกว่าพรุ่งนี้จะพาพวกเราไปกินข้าวอะ
พี่แพท
แอร์แกเป็นไรปะเนี่ย ถ้าแกไม่โอเคเดี๋ยวฉันยกเลิกให้ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรพี่ หนูจะไป ยังไงหนูก็จะไป
ฮัลโหล แกแน่ใจนะว่าครอบครัวเทนเขามากินข้าวร้านเนี้ย
ใช่ ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้คนนั้นอะจะไปกินร้านนั้น
โอเค ฉันเข้าใจละ แกกล้าทิ้งฉันเหรอ เจอฉันแน่
วันนี้วันสำคัญอย่าทำตัวมีปัญหาเด็ดขาด
ครับ ปาร์ตี้คุณมาได้ยังไง
นี่เธอมาตบหน้าลูกชายฉันทำไม
ลูกชายแม่เนี่ยเขาสมควรโดนแล้วค่ะ บอกแม่คุณไปสิว่าฉันเป็นใครอ่ะ
แม่ครับ คนนี้เป็นแฟนผม
แฟนเหรอแกเพิ่งจะเลิกกับแอร์นี่มีคนใหม่อีกแล้วเหรอ
โอ้โห เทน ทำไมคุณเจ้าชู้แบบนี้เนี่ย
แล้วทำไมอ่ะก็ลูกชายฉันหล่อหน้าตาดีอ่ะสมควรแล้วแหละที่โดนทิ้งอ่ะเลิกตามเตอลูกชายฉันได้ละเพราะวันนี้เป็นวันสำคัญของครอบครัวเราถ้าเธอทำพังแล้วก็ฉันไม่เอาเธอไว้แน่ไสหัวออกไป
วันสำคัญเหรอคะ ได้ค่ะ มันฉันไม่กลับ ฉันจะรออยู่ตรงนี้แหละ
อยากได้เงินใช่ไหม หนึ่งแสนแล้วก็ไสหัวออกไปได้แล้ว
แสนหนึ่งเหรอคะคุณน้า ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าเงินซื้อหนูไม่ได้อะค่ะ
อีกครึ่งชั่วโมงท่านประธานจะถึงแล้วนะพวกคุณเตรียมตัวเสร็จยัง
ห้าแสนพอไหม
แล้วหนูล่ะคะคุณน้า
แอร์มาได้ยังไงอะ
อะไรกันเนี่ย อีกคนก็เคลียร์ไปอีกคนก็อยู่นี่นี่อีกสักพักน้องสาวท่านประธานก็จะมาถึงแล้วนะ
โอ้โห นี่พวกคุณยังคิดจะไปหลอกน้องสาวท่านประธานอีกเหรอคะ หน้าด้านจังเลยนะคะเนี่ย
หยุดพูดได้แล้วอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าจุดประสงค์ที่เธอคบกับลูกชายฉันน่ะเพราะอะไร
เดี๋ยวนะคะ แต่นี่ลูกชายคุณแม่หลอกพวกเราสองคนนะคะ
ฉันรู้จักลูกชายของฉันดีเขาเป็นคนจิตใจดีแล้วก็ใจอ่อนเอาเงินห้าแสนไปแล้วก็ไสหัวไปได้ละ
หนูว่ามันน่าจะไม่พอนะคะเพราะอนาคตเนี่ย เทนเขาเป็นถึงผู้สืบทอดจากบริษัท เจ ทู พี คนต่อไป คุณนาเพิ่มให้พวกเราอีกสักหน่อยหนึ่งไม่ได้หรอคะ หรือจะจ่ายให้พวกเราเป็นรายเดือนก็ได้นะคะพวกเรายินดี
นี่เธอ อย่าให้เงินมาซื้อเราได้สิ
ก็เขามาหลอกเราก่อน
ในที่สุดก็เผยท่าแท้ตัวเองออกมาที่มาคบกับลูกชายฉันเนี่ยก็แค่หวังเงินเธอเนี่ยไม่เหมาะสมกับลูกชายฉันเลยแล้วต่อไปอย่าหวังจะได้เข้าบ้านฉันอีก
คุณนาคะ เทนเขาทำผิดขนาดเนี้ยแต่คุณนาไม่เคยที่จะสั่งสอนเขาแถมให้ท้ายเขามาตลอดหนูถามหน่อยเถอะค่ะลูกชายคุณนานิสัยแบบนี้ใครเขาอยากจะเอาไปเป็นแฟนคะหนูว่าเทนเขาไม่คู่ควรกับใครทั้งนั้นแหละค่ะ
หืม
เฮ้ย เฮ้ย นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
พนักงานนี่ห้อง วี ไอ พี นะมาลากตัวสองคนนี้ออกไปสิ
มีอะไรกันอะ
ท่านประธานคะ มาแล้วเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ลงทุนให้พวกเรานะคะว่าแต่ น้องสาวท่านประธานนะคะให้ดิฉันเอาคนไปรับไหมคะ
น้องสาวผม ก็ยืนอยู่นั่นไงครับ แอร์ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณนาเขาคงเห็นหน้าหนูแล้วเขาคงตกใจอะพี่ก็เลยสาดน้ำใส่หนู
เออ คือมันเป็นแค่อุบัติเหตุอะคือแม่เนี่ยชอบแอร์มากเลยนะแล้วเทนเนี่ยเขาก็โชคดีมากเลยที่มีแอร์เป็นแฟนอะ
แอร์ คุณเป็นน้องสาวท่านประธานจริงเหรอแบบนี้เราอยู่ด้วยกันได้แล้วอะดิ
ใครอยากจะอยู่กับเทนไม่ทราบ
โอ้โห หน้าด้านมากค่ะคุณนา
เออคือแม่หยาบคายเองอะยังไงยกโทษให้แม่แล้วก็ยกโทษให้เทนด้วยนะ
ง่ายไปไหมคะคุณน้า ทั้งๆที่คุณน้าต้อนรับหนูด้วยการด่าหนูและสาดน้ำใส่หนูเนี่ยนะคะ
นี่พวกคุณทำแบบนี้กับน้องสาวผมได้ไง
ท่านประธานครับ
คือว่าพอได้แล้ว ตอนแรกที่ผมยอมลงทุนกับบริษัทพวกคุณเพราะว่าน้องสาวมาขอให้ผมช่วย แต่พวกคุณดันรังแกน้องสาวผมแบบนี้เนี่ยนะ ถ้างั้นการลงทุนกับบริษัทพวกคุณเนี่ย ผมขอยกเลิกนะครับ
เออท่านประธานคะคือขอโอกาสให้ฉันอีกสักครั้งนะคะนะคะ นี่จ้าหนูแอร์สาดน้ำใส่แม่ได้เลยนะจะได้สงบสติอารมณ์
สาดได้เหรอคะ
ได้จ้ะ คุณ <laughs> สาดได้ดีมากเลยค่ะแล้วเรื่องลงทุนกับบริษัทเรา
ลงทุนเหรอคะ
พี่แล้วแต่แอร์เลยแอร์พูดอะไรพี่ก็ฟังหมด
ถ้างั้น หนูขอยกเลิกค่ะ
นี่คุณแกล้งฉันเหรอ
แอร์นี่มันทำเกินไปไหมอะ
ใจเย็นสิเทน ต่อให้บริษัทแอร์ไม่ลงทุนกับบริษัทเทนเนี่ยแต่เราก็ยังมีโอกาสได้ร่วมงานกันอยู่นะ โดยที่บริษัทของแอร์เนี่ยจะซื้อบริษัทของเทนมาเป็นของแอร์ไง
อืมพี่ว่าดีนะถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ให้เลขาพี่จัดการเรื่องนี้ให้เลย
ดี งั้นเรากลับกันเถอะเสียเวลา กลับด้วยกัน
สมน้ำหน้า
นี่เป็นเพราะลูกคนเดียวเลยนะ
เป็นเพราะเทนอะไรเทนยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม่